1 2 3 4 สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้พบกันกับแชร์สูตรสไลม์ EP 2 ซีซั่น7แล้วนะคะ มาค่ะวันนี้เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่พาหนูชื่อมินิค่ะอุ๊ยมินิต้องเล็กๆแน่นอนใช่ไหมวันนี้หนูจะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่ากล้วยอบเนยโรยเกลือค่ะโอ้สุดยอดไปเลยจะน่ากินขนาดไหนนะคะถ้ายังไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะกาวน้ำขุ่นค่ะกาวน้ำใสแป้งค่ะน้ำยาทำสไลม์สีเหลืองค่ะกลิ่นกล้วยค่ะครีมอาบน้ำค่ะ กากเพชรสีเหลืองกากเพชรสีขาวละเอียดค่ะคิเลอิค่ะ จานกับถ้วยนะคะน้ำเปล่า ถ้วยตวงค่ะเม็ดโฟมสีขาวนะคะอุปกรณ์มีแค่นี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะใส่กาวน้ำขุ่นลงไป1ถ้วยตวงเลยค่ะน้องบอกนะคะ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็เอาช้อนนะขูดออกเนาะมันจะได้หมดค่ะกาวเสร็จแล้วนะคะต่อด้วยกาวน้ำใสอีกครึ่งถ้วยเท่านั้นค่ะ มันจะยิ่งทำให้ความแบบเหนียวหนืดอะแบบเพิ่มทวีค่ะทวีคูณขึ้นเล่นง่ายขึ้นถ้าน้ำขุ่นอย่างเดียวมันก็อาจจะแบบว่าแน่นไปค่ะเนื้อแน่นไปนะ นี่แค่กาวก็น่าเล่นแล้วนี่นะคะยังคนไม่เข้ากันน้องบอกให้ใส่น้ำเปล่าลงไปอีก2ช้อนค่ะดีเลย1 2เพื่อให้เขายิ่งแบบเหลวๆมันจะยิ่งแบบเล่นมันมากทุกคนดู ค่อยๆคนนะคะถ้วยเล็กไปอีกแล้วค่ะเจ๊พา ถ้าใส่โฟมนี่หมดสิทธิ์เลยนะเนี่ย <laughs> ใส่สีเหลืองกับกลิ่นกล้วยลงไปค่ะ โอเค แล้วก็กลิ่นกล้วยนะคะให้มันฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งค่ะเอากลิ่นกล้วยหอมหอมมากมายมากมายแล้วต่อจากนั้นนะคะใส่ครีมอาบน้ำเข้าไปค่ะพี่พาจะใส่สัก2ปื๊ดนะ1 2น้องไม่ได้บอกว่าใส่เท่าไหร่ค่ะกะให้นะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลยค่ะคนให้เข้ากันจนเป็นก้อนนะคะ คนให้เข้ากันจนเป็นก้อน โอ้โหโมจิอีกชามนึงค่ะต้องทำ2ชามเนาะ เราก็ค่อยๆใส่น้ำยานะคะแล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะนี่หนืดขึ้นมาเลยจนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนนะต้องใช้แรงนิดนึงค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ ทาดานี่ค่ะทุกคนเราได้กล้วยมาแล้วค่ะ <laughs> คือเนื้อแน่นมากพี่พาทิ้งไว้ข้ามคืนค่ะพี่พาแบบอัดคลิปไม่เสร็จค่ะทุกคนมัวแต่ไปทำอย่างอื่นอยู่เก็บบ้านนู่นนี่นั่นพอเราทิ้งไว้ข้ามคืนแล้วเนื้อดีมากเลยค่ะเนื้อเขาจะเนียนแบบเป็นอัตโนมัติเลยเนาะเราก็จะมาทำถ้วยที่2กันต่อเลยค่ะถ้วยที่2นะคะน้องบอกว่าให้ใส่กาวน้ำใส่ลงไป3ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะแล้วก็ใส่คิริอิ5ปั๊มค่ะ แล้วก็คนเลยนะคะอันนี้น่าจะเป็น top ด้านบนนะ คือไม่มีอะไรแปลกประหลาดไปกว่านี้เลยค่ะแค่นี้เองนะคะ ใส่น้ำยาทำสไลม์จนกว่าจะจับตัวเป็นก้อนค่ะโอ้ฟองนุ่มมากเลยอ่ะเหมือนฟองครีมที่เวลาเราไปซื้อโกโก้ โอวัลตินอะไรเงี้ยค่ะเขาเนาะเขาราดโฟมด้านนี้นะ แล้วก็ใส่น้ำยาทำสไลม์ลงไปเลย นี่นะคะน้ำยาทำสไลม์ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่กับอะไรก็อร่อย ค่อยๆคนนะคะ เนื่องจากเขาเป็นกาวน้ำใสปนคิริอิเขาก็จะเป็นจับตัวง่ายค่ะทุกคน ได้แล้วนะคะดูสิคะโหนุ่มมากเลยนะคะใส่นิดเดียวเองน้ำยาก็แข็งเลยอะทุกคนดูแข็ง ก็เหมาะที่จะเป็น top ด้านบนเนาะเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทำวิธีเล่นกันเลยค่ะค่ะวิธีเล่นก็ไม่มีอะไรมากค่ะน้องบอกว่าให้เอาซอสสีขาวราดลงไปนะคะพี่พาคิดว่าราดเป็นแบบนี้ไหมหรือว่าราดเป็นฟูๆดี แบบนี้ก็ดีนะคะแล้วเราก็ใส่กากเพชรลงไปค่ะ โรยกากเพชรค่ะอู้ กากเพชรสวยมากมาวิงมาวับนะคะ แล้วก็ใส่โฟมแล้วก็ใส่แป้งด้วยค่ะใส่แป้งลงไปอีกนิดหน่อยโอ้ เป็นโรยเกลือค่ะนี่ค่ะโรยเกลือนะคะแล้วก็ใส่โฟมรอบๆนิดนึง ดีไหมคะเป็นตกแต่ง มันก็จะเหมือนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยนะเหมือนเป็นสลามเลยค่ะโฟมตัวนี้ นี่ โอ้โหน่ากินมากเลยนะคะมาเราลองมาชิมกันเลยค่ะโอ้ยืด โอ้โหละมุนมากมีความเป็นแป้งมีความเป็นกากเพชรเนาะยืดค่ะ อบเนยที่ใส่ชีสด้วยนะคะทุกคน <laughs> กล้วยอบเนยที่ใส่ชีสด้วยน่าเล่นมากสวยมากเลยค่ะดู ว้าวดีอ่ะ โอ้โห น่าเล่นมากเพราะมีความเป็นคิริอยู่ด้านบนนะคะนี่ ก็จะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มอย่างนี้ค่ะ นุ่มเลย นี่นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม โอ้ โอ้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 อ้าวยืดมากดูสิ ยืด ยืดเล่นได้เลยนะคะ ข้างในคือมีความเป็นคิริอิเขาก็จะแบบว่าแข็งค่ะข้างในแข็งแข็ง ไม่ยังไม่จับตัวเป็นก้อนกันดีเท่าไหร่นะนุ่มฟินค่ะ ฟินมาก นุ่มฟินเหมือนเคสบัสตัดอะไรอย่างนี้อย่างนั้นพี่พาให้คะแนนน้องนิมิ10 คะแนนเต็มค่ะ เก่งมากเลยนะคะน่าเล่นสุดๆเลยอย่าลืมติดตามตอนต่อไปวันพรุ่งนี้นะคะเป็นรวมมิสลามนะคะอยากจะเมาส์มอยรวมมิสลามเดี๋ยวค่อยไปบอกในคลิปนู้นละกันเนาะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลย Q&A อันนี้ถามอะไรกันบ้างตามมาดูกันเลยจ้า นี่ค่ะยืดยืดมากเลยนะทุกคนดู อ้าวกล้วยยืด โอ้ บีบฟินมากเลยนะคะแล้วมาถึงคำถามแรกของน้องเลยถามว่าอะไรบ้าง พี่พาเคยดูอนิเมะไหมคะถ้าเคยชอบเรื่องไหนมากที่สุดคะหนูชอบมากเลยพี่พาเคยดูอนิเมะอยู่แค่2เรื่องเองนะคะเพราะว่าน้องเกดบังคับดูค่ะนั่นก็คือดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนี่นะที่เราทำแมสมาใช่ปะ นี่ที่เราทำสายคล้องแมสนะคะนี่ดาบพิฆาตอสูร นี่ดู น่ารักมากเลยเป็นหนังที่ดีมากเลยนะคะให้เขาเรียกว่าอะไรให้ข้อคิดเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยดีมากๆเลยค่ะหนังเรื่องนี้แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือพ่อบ้านสุดเก๋าค่ะ ชอบดูพ่อบ้านสุดเก๋าเหมือนกันดูแค่2เรื่องเองค่ะยังไม่เคยดูเรื่องอื่นถ้าใครมีเรื่องดีๆเด็ดๆก็แนะนำใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะคำถามที่2ค่ะช่วงนี้พี่พาทำอะไรบ้างคะช่วงนี้พี่พาก็จะทำพวกนี้เลย ปลอกคอน้องแมวนะคะนี่มีคนสั่งทำเนาะจริงๆไม่ได้อยากทำขายเท่าไหร่เพราะไม่ค่อยมีเวลาค่ะเป็นพี่น้องกันที่สั่งทำก็ประมาณ59 บาท69 79แล้วแต่ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะเป็นปลอกคอน้องแมวน้องหมาเนาะ น่ารักค่ะพี่พาทำลายเดียวเลยเพราะว่าลายนี้คือลายน้องนมมีแต่คนชอบค่ะใส่แล้วดูหรูดูแพงมากค่ะ แล้วพี่พาก็ทำพวกเนี่ยแหละค่ะนี่สายคล้องแมสแล้วก็จะมีตัวนี่ค่ะแล้วก็จะมีเป็นพวกเจ้าหญิงด้วยนะคะอันนี้เอลซ่าเนาะให้ดูชัดๆนี่ค่ะ นี่เอลซ่าก็จะเป็นธีมสีแบบว่าใสๆอะไรอย่างนี้นะวันนี้พี่พาใส่โซเฟียออกไปข้างนอกค่ะวันนี้นี่ โซเฟียจะเป็นสีธีมม่วง ธีมสีม่วงนะคะโซเฟียของเรานะคะสวยน่ารักค่ะพี่พาใส่นี้ไปข้างนอกก็เลยแบบถอดคือใส่ไม่ซ้ำกันทุกวันเลยชอบนะคะตอนนี้ชักเริ่มชอบสายคล้องแมสแล้วบ้าทำมากๆเลยนะคะใส่ออกไปขนาดนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะมาถึงคำถามสุดท้ายกันบ้างนะคะพี่พาได้ฉีดวัคซีนโควิดหรือยังคะช่วยดันกันหน่อยนะขอร้องนะอย่าลืมพูดกล้วยอบเนยโรยเกลือ ขอให้พี่พามีความสุขนะคะ ช่วงนี้โควิด ระวังตัวด้วยนะคะ ขอให้พี่พาเจอน้องนมกล่องนะคะ รักพี่พาค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะ พี่พายังไม่ได้ฉีดเลยนะคะ จองไม่ทันเนาะเขาจองกันไปหมดแล้ว แต่ยังไงเดี๋ยวต้องได้ฉีดอย่างแน่นอนเนาะแล้วก็ขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงในช่วงนี้นะ ทุกคนเช่นกันเนาะออกจากบ้านใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะถ้าไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ EP 3 นะคะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ โอเค